สวัสดีนะครับ พอดีมี ผู้สนใจนะครับ สอบถามมาเกี่ยวกับ วิธีการอ่านแบบ หลุมฝ้านะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะฮะจะอธิบาย นะฮะให้ เข้าใจนะครับในวิธีการอ่านแบบนะครับของแปลนฝ้าต่างๆนะครับ โอเค เมื่อคราวก่อนๆนะครับ ผมมี อธิบายวิธีการเขียนแบบไปแล้วนะครับนะเดี๋ยววันนี้จะมาเข้า detail เรื่อง การอ่านแบบหลุมต่างๆ หรืองานฝ้าตกแต่งนะฮะ โอเค ฝ้าตกแต่งเนี่ยคือจริงๆเนี่ยส่วนมากนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ลักษณะนะฮะก็คือเป็นหลุมนะครับยกสูงขึ้นไปนะครับยกสูงขึ้นไปเป็นหลุมนะครับหรือ drop ลงนะครับลักษณะคล้ายๆเป็นฝ้าแขวนนะครับ เดี๋ยวมาดูความต่างในวิธีการอ่านแบบนะครับโอเค ตามตัวอย่างนะครับตามตัวอย่างอันนี้นะฮะ ถ้าเราสังเกตนะครับเราดูที่ ระดับฝ้านะครับจะต้องมีระดับฝ้าบอกอยู่ในช่องต่างๆอย่างนี้นะฮะ ยกตัวอย่างอย่างแปลนนี้นะครับแปลนนี้นะครับสังเกตว่า ตรงนี้นะฮะ CL2 นะครับ CL2 เราก็ดูสามารถดูได้นะครับว่า CL2 คืออะไรถ้าในแบบเนี่ยก็จะมี การอธิบายอยู่นะครับCL2 นะครับอย่างอันเนี้ย CL2 เดี๋ยวนะCL2 ก็จะเขียนอยู่ว่า เป็นฝ้านะครับเพดานโครงข้าวเหล็กนะครับ นะฮะเป็น MDF board นะครับนะผุลามิเนตนะฮะลายไม้นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นฝ้าไม้นะเป็นลักษณะ ฝ้าตกแต่งด้วยลามิเนตลายไม้นะครับทีนี้เราก็มาดูระดับนะครับพอเรารู้วัสดุแล้วนะครับเราก็มาดูระดับว่า CH นะครับก็คือย่อมาจาก ceiling height นะครับบวก นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับ แสดงว่าฝ้าเนี้ยสูงที่3เมตร10นะครับ3เมตร10หรือว่า 3,001นะฮะมิลลิเมตรนะครับก็คือ3เมตร10วิธีการอ่านนะครับ นะฮะเราจะอ้างอิงจากพื้นนะครับวัดจากพื้นถึงฝ้าได้ตามตัวเลขนี้ยกตัวอย่างอย่างอันเนี้ยนะครับความสูงอยู่ที่3เมตร10เซนแสดงว่าฝ้าตรงบริเวณเนี้ย ฝ้าตรงเนี้ยนะครับคือ3เมตร10นะครับ ส่วนบริเวณที่เป็นเราไม่ได้แหดลายไม้ไว้เห็นไหมฮะนะฮะก็จะอยู่ที่ระดับนี้นี่นะที่เขียนไว้นี่ฮะ3เมตร40ก็แสดงว่าตัวนี้สูงกว่าถูกไหมฮะตัวนี้3เมตร10ตัวนี้3เมตร40นะครับตัวนี้เป็นการตกแต่งเสาไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าช่วงเนี้ยช่วงตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะฮะ3เมตร10ส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ นะฮะตรงนี้ก็คือ3เมตร40คือสูงต่างกันประมาณ30เซนนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าฝ้านี้ไม่ใช่ฝ้าหลุมนะครับตัวนี้จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนฝ้าแขวน นะครับเป็นฝ้าที่แขวนขึ้นไป แขวนลงมานะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ย3เมตร3เมตร40ใช่ไหมครับก็แสดงว่า อันนี้ นะครับแสดงว่าจุดนี้3เมตร40ตรงนี้ กับจุดนี้ระดับเดียวกันแล้วก็แขวนตรงนี้เป็นแผ่นลงมานะครับวิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือว่าเราต้องดูดีนะครับเห็นไหมฮะเส้นนี้เป็นเส้นจริง เส้นนี้คือเส้นปะ นะครับ มันแสดงให้เรารู้นะครับว่ามันมีการซ่อนไฟอยู่นะครับ เส้นปะเดี๋ยวผมซูม เส้นปะตรงนี้คือเส้นปะแนวไฟ นะครับ แนวหลอดไฟ กับเส้นปะตรงนี้คือเส้นปะแนวหลืบนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับที่ตาเปล่าเรามองเห็นไม่ได้ ให้เขียนเป็นเส้นปะ นะครับเขาจะกำหนดมาเป็นเส้นปะเลย เส้นจริงคือสิ่งที่ตาเรามองเห็นนะครับแปลนฝ้าก็คือแปลนที่คล้ายๆว่า เรานอนอยู่ที่พื้นนะครับนึกสภาพนะครับถ้าใครอยู่ที่บ้านนะครับ นอนที่พื้นเลยครับ แล้วมองขึ้นไปบนฝ้านะครับ คุณก็จะเห็นนะครับ เห็นอะไรที่เป็นเส้นจริง ก็คือเราเห็นด้วยตาเปล่านะครับ แล้วก็เขียนเป็นเส้นจริงนะครับ อะไรที่ มันถูกซ่อนอยู่ หรือเราประเมินว่ามันอยู่ข้างในนะครับ เราก็เขียนเป็นเส้นปะ เช่น หลอดไฟที่เราซ่อนไว้ นะแนวหลืบที่เรา ซ่อนไว้นะครับ ก็จะเขียนเป็นเส้นปะนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้วิธีการเขียน ที่เป็นลักษณะเป็นฝ้า drop นะครับนะก็ให้อ่านแบบนี้นะครับ หลักๆมีแค่ ระดับนะคุณดูที่ระดับนะครับ เราดูที่ระดับว่า3เมตร10กับ3เมตร40ต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะ sketch section ให้ดู สักครู่เดี๋ยวจะอธิบายเปรียบเทียบไปกับเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น บริเวณนี้ก็คือ ฝ้าที่เป็น drop ต่ำลงมานะครับ หรือเป็นฝ้าแขวนนั่นเองนะครับทีนี้มาดูอันนี้บ้างนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ ต่างกันแล้วเห็นไหมฮะเมื่อสักครู่เราจะเห็นว่าเส้นทึบเส้นที่เป็นเส้นจริงเราอยู่วงนอกถูกไหม แต่อันเนี้ยเส้นจริงเนี่ย มาอยู่ข้างใน มันมีความสำคัญอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เส้นจริงอยู่นอก เส้นปะอยู่ใน กับ เส้นจริงอยู่ในเส้นปะอยู่นอก นะครับ เส้นปะเส้นที่2ก็คือเส้นแนวไฟ LED เส้นปะเส้นในสุด ที่อยู่นอกสุดเนี่ยก็คือเป็น แนวหลืบนะครับ เพราะฉะนั้น มันคืออะไรครับ ตาเรามองเห็นเส้นนี้เป็นเส้นจริงถูกไหมครับ อันนี้คือหลืบ เพราะฉะนั้น ดูที่ระดับนะครับ อันนี้3เมตร20อยู่ในหลุม อันนี้3เมตรอยู่ข้างนอก แสดงว่าฝ้านี้ เป็นฝ้า เป็นหลุม เห็นไหมฮะ ความต่างกันนะฮะนี่ความต่างระหว่างแบบนี้ กับแบบนี้ นะครับ ต่างกันที่ระดับและดูที่เส้นจริง นะครับ ผมจะให้ดูอย่างนี้นะครับดูตรงนี้นะครับ โอเค อย่างนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับ ฝ้าที่เป็น อย่างนี้นะครับโอเค ผมให้ดูนะ อันนี้เป็นเส้นที่เราเห็นด้วยตาเปล่า นะครับ ถ้าเส้นปะในก็คือ แนวหลืบถูกไหมแนวหลืบ แนวหลืบแล้วก็แนวไฟ มี 2 เส้นนะ เดี๋ยวจะสเก็ตให้ดูว่าทำไมถึงต้องมี 2 เส้น เราก็เขียนให้มันต่างกันในความเป็นจริงเนาะอย่างเมื่อกี้นะครับ ให้ต่างกันอันนี้คือเส้นด้านใน อันนี้คือเส้นที่เป็น LED ก็เป็นเขียนเป็นเม็ดๆก็ได้อย่างที่เมื่อกี้ตัวอย่างนะครับ เป็นเม็ดๆ อ่ะก็คือคล้ายๆคล้ายๆอย่างนี้ เห็นไหมฮะเส้นปะมันจะต่างกันนะครับดูซิว่าเอ๊ะทำไมผมถึงให้ดูแบบนี้นะครับถ้าผม project ลงมาผม project ลงมาว่าเมื่อกี้เราบอกว่าอันนี้เป็นสมมติว่าอันนี้เป็นลักษณะแบบนี้คือเส้นนี้เป็นเส้นจริงถูกไหมครับเป็นฝ้า drop ถูกไหมเพราะฉะนั้นสมมติว่าเมื่อกี้ตรงนี้3เมตร10ถูกไหมตรงนี้3เมตร40ต่างกัน30เซนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอามาดูนะ อันนี้คือ section นะครับ section เกิดอะไรขึ้นผม project ให้ตรงกัน project ให้ตรงกันนะครับ เราก็จะเห็นหรือแบบนี้เกิดขึ้น เห็นไหมครับ นี่คือเส้นจริง เส้นจริง นี่เส้นจริงนะ นี่ก็เส้นจริงที่ตาเรามองเห็นเรามองขึ้นไป อันนี้ section นะครับอันนี้แปลนนะครับ เห็นไหมครับดูเนี้ยแล้วก็เส้นที่แนวหลืบนะครับ เส้นนี้เส้นในเกิดจากเจ้านี้เอง เส้นในเกิดจากเจ้านี้เอง เห็นไหมครับ ฝ้ามัน drop ลงมาแบบนี้ แล้วไอ้เส้น LED จะอยู่ตรงไหนล่ะ ก็ระหว่างมันนะก็เป็นไฟนั่นเอง เห็นไหมเห็นยังเพราะฉะนั้นเส้นนี้คือเส้นจริง เรามองขึ้นไป ตาเรากระทบกับจุดนี้ ตาเรากระทบกับจุดนี้ นี่คือเส้นจริง นี่คือเส้นจริง ระดับตรงนี้ก็คือ นี่30 3เมตร10แล้วก็ระดับตรงนี้ก็คือ3เมตร40นะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นฝ้าแขวนนะครับ แบบนี้ก็คือ drop ต่ำลงมา อันนี้คือส่วนที่ข้างนอกที่เป็น plane เดียวกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นตรงนี้ทีนี้คล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวมาดูความต่างกับอีกแบบเมื่อกี้ที่ผมอธิบาย ลักษณะถ้ามันเป็นหลุมถูกไหมจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เส้นปะเราอยู่ข้างในถูกไหมอันนี้กลับกันนะครับ อันนี้แนวหลืบโอเค แนวหลืบ ผมจะอธิบายแบบลูกทุ่งนิดนึงนะสเก็ตไม่ได้สวยงามอะไรนะแต่พยายามให้เข้าใจนะครับโอเคนี่คือแนวหลืบถูกไหมฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นแนวไฟแล้วเราก็เขียนให้มันเป็นให้รู้อะเอาให้รู้แล้วกันว่ามันคือ LED เป็นเม็ดๆนะก็ว่าไปแต่จริงๆมันจะถี่กว่านี้นะแต่ว่าอันนี้เรา มันเป็นลักษณะกึ่งๆ symbol เนาะเส้นปะให้มันมีความต่างกันก็พอละถ้าใครเขียน AutoCAD ก็ไปหา hatch ที่ไอหาเส้นปะที่มันมีความต่างกันอ่ะแต่เมื่อกี้อ่ะที่มันต่างกันนะครับนะกับอันนี้ย้ำอีกที เส้นทึบอยู่นอก เส้นปะอยู่ใน2เส้นนะครับ เส้นหลืบกับเส้นไฟ พอมันเป็นอันนี้อ้าวมาอยู่ข้างในซะละต่างกันยังไงครับ เมื่อผม project โอเคผมมีแนวฝ้าเหมือนเดิม แนวพื้นนะครับผมสมมุติว่า ตรงนี้กลับกันบ้างกลับกันบ้างตรงนี้เป็น3เมตร40มั่ง ตรงนี้เป็น3เมตร10กลับกันนะ เส้นนี้เส้นจริงถูกไหมครับ project ลงมาให้เท่ากัน โทษ project ลงมาให้เท่ากันก็เป็นแนวหลืบ เป็นแนวหลืบปุ๊บเป็นแนวหลืบเสร็จปั๊บ ตัวนี้คือแนวที่เป็นหลืบหลืบตัวนี้ก็คือตัวหน้าทำหน้าที่บังมัน หลืบ แล้วก็เป็นหลุม ตัวนี้ก็เป็นบางใบแบบนี้ เพื่อเราจะซ่อนไฟเนาะ project ลงมานี่ก็คือ ไฟ นะเห็นยัง นี่แหละครับ เมื่อตาเรามองขึ้นไป เส้นนี้คือเส้นจริง project ตรงกับตรงนี้นี่ครับ มันก็เลยต้องมาอยู่อย่างนี้ไง เห็นยังเพราะฉะนั้นระดับตรงนี้ก็คือเท่าไหร่3เมตร10นะครับส่วนตรงนี้ ก็คือ3เมตร40เห็นไหมโอเค ง่ายๆความต่าง เห็นไหมครับ เส้นใน เป็นทึบข้างนอกเป็นเส้นปะ project ลงมาเพื่อให้เห็นแนวหลืบ หลืบจะมีบางใบหรือไม่มีบางใบแล้วแต่ดีไซน์นะครับนะส่วนมากโดยมากนะครับถ้าเกิดว่าเป็นหลุมแบบนี้มันต้องมีบางใบนะเพราะกันหลอด นะแต่ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่เป็นแบบว่า เป็นลักษณะเป็นหลุมเป็นหลืบอยู่ชิดผนังอันนี้คือผนังแบบนี้ นี่คือผนังใช่ไหมฮะแล้วก็ซ่อนไฟแบบนี้บางทีก็ บางคนก็ถ้ามองไม่เห็นเขาก็ไม่ใส่นะแต่ส่วนมากผม ก็จะใส่เพราะมันให้มันเรียบร้อยกว่า ลักษณะนี้เป็นหลืบนะเขาเรียกหลืบ เป็นหลุมเหมือนกันนั่นแหละหลักการเดียวกันนะครับแต่วิธีเขียนจะต่างกันอันนี้จะเป็นอย่างนี้ ให้ดูที่แบบนี้ เห็นไหม เห็นไหมครับตรงนี้เราเขียนว่า4เมตร20ก็คือในนี้ชี้ลูกศรมานี่4เมตร20กับตรงนี้4เมตรเฉยๆก็แสดงว่าหลุมเนี่ยเป็นหลืบวิ่งรอบเนี่ยโดยรอบผนังเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ย ลึก20เซนถูกไหมแล้วก็นี่เป็นเส้นจริงใช่ไหมแล้วก็ซ่อนไฟไว้แบบนี้ section ก็จะเป็น แบบที่ผมสเก็ตนี่ออกมาเป็นแบบนี้ กลับด้านกัน นะโอเค นะพอนึกออกนะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่บอกว่าก็คือตรงเนี้ย4เมตร4เมตรถ้วน ส่วนตรงนี้ก็คือ4เมตร20นะตามตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยนะครับหลุมส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับที่แตกต่างกันนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดู หลายๆแบบนะอันนี้ก็เป็นแบบ หลุมนะครับเป็นแบบหลุมเห็นไหมฮะ อันนี้แต่แปลว่าอันนี้เป็นแบบมันสมัยค่อนข้างจะนานแล้วนะครับคือไฟเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้ใช้เป็น LED เห็นไหม พอทำหลุมเป็นวงไข่ตรงนี้ 3เมตร40ใช่ไหมตรงนี้2เมตร90แสดงว่าตรงนี้เป็นหลุมลึกขึ้นไป หลักการเดียวกัน มีแนวหลืบ กับมี หลอดไฟ สมัยก่อน เรายังไม่มี LED เราใช้เป็นไฟฟลูออเรสเซนต์นะครับ เพราะฉะนั้นโอ้โหพอมันเป็นโค้งนะ มันดัดไม่ได้ใช่ไหมสมัยก่อน มันก็ต้องตีทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นอย่างนี้นะ แล้วก็ ออฟเซตตัวนี้ก็ไปลึกหน่อยเพราะว่ามันติดความยาวของหลอด หลุมมันก็ต้องลึกนะ คือสมัยก่อนจะทำหลุมฝ้าแต่ละทีนะโอ้โหต้องใช้พื้นที่นะ อย่างน้อยๆความลึกต้องมี 30 เซน นะครับ อะไรอย่างเงี้ย แต่สมัยเนี้ย LED มันเล็กนะ5เซนยังทำได้เลยใช่ไหมครับ5ลึก 5 เซนหลุม5เซนอะไรอย่างเงี้ย นะโอเคนะฮะอันนี้คือคร่าวๆนะครับ วิธีการอ่านแบบเพราะฉะนั้นนะฮะผมย้ำแค่ว่าถ้าเป็นหลุมนะครับจำไว้เลยนะครับ ถ้าเป็นหลุม เส้นจริงจะอยู่ข้างใน เส้นปะจะอยู่ข้างนอกแบบนี้ อันนี้คือเป็นหลุมนะครับ แล้วให้ดูที่ระดับนะ ระดับความต่างของมันนะครับ ย้ำนะครับ หลายคนจะงงๆหน่อย จากพื้นถึงระดับใต้ฝ้าคือระดับที่เราต้องการจะบอก นะครับนะถ้าเป็นหลุมก็คือเป็นเส้น จริงอยู่ในเส้นปะอยู่นอก แล้วก็มีแนวหลืบไฟแนวไฟนะครับ แต่ถ้าเป็นฝ้าแขวนเมื่อไหร่ นะครับ เส้นจริงจะอยู่นอก เส้นปะจะอยู่ด้านใน นะครับนะแล้วก็ให้ดูระดับเป็นเกณฑ์นะครับนะหลายๆคนจะบางทีจะงงเรื่องเอ๊ะเส้นปะจะเส้นปะเส้นจริงจะอยู่ในหรืออยู่นอก นะครับนะให้ดูที่ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ก็คร่าวๆตามนี้นะครับ แปลนนี้นะครับ ถ้าจะดูศึกษาให้ละเอียดก็ไปดูกับวิธีการ เขียนแปลนฝ้านะครับ ก็ดูควบคู่กันไปนะครับ ก็จะทำให้เรา เข้าใจมากขึ้นนะครับโอเคครับผม ครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ